เผยโฉม realme สิบสาม Series สี Monet Gold ได้แรงบันดาลใจมาจากผลงานชิ้นเอกของศิลปิน Monet ก่อนหน้านี้ realme สิบสาม Pro Series ได้เผยเทคโนโลยีไทยไปแล้วนะครับ และต่อมาเราก็ได้เห็นความสามารถกล้องที่น่าสนใจครับ แต่ในเรื่องของดีไซน์ก็ยังเป็นความลับ เนื่องจากเครื่องถูกคลุมด้วยเคส ล่าสุดครับทาง realme ก็ได้เผยโฉม realme สิบสาม Pro Series สี Monet Gold ออกมาให้เห็นเต็มๆแล้วครับ โดย realme สิบสาม Pro Series ได้ร่วมออกแบบกับพิพิธภัณฑ์ วิจิตรศิลป์ เอ็ม เอฟ เอ Boston และได้แรงบันดาลใจมาจากผลงาน Haystack และ Waterlight ของจิตรกรชาวฝรั่งเศสนั่นเองครับ โดยสี Monet Gold ได้แรงบันดาลใจมาจากกองหญ้าสีทองของ Monet ภายใต้แสงแดดที่ซึ่งเฉดสีเปล่งประกาย ความอบอุ่น และความเงียบสงบ จากนี้ยังยืนยันอีกว่า realme สิบสาม Pro Series จะมีเรื่องหมด สาม สีคือ Monet Gold Monet Purple ที่สะท้อนถึงความงามอันเงียบสงบของดอกบัวที่บานสะพรั่ง สง่างาม และความมีชีวิตชีวา และอีกสีก็คือ Emerald Green ที่เป็นฝาหลังหนังวีแกน นอกจากเรื่องฝาหลังและสีส้มแล้ว realme สิบสาม Pro Series ยังมาพร้อมกับดีไซน์ Sunlight Halo มีโมดูลกล้องหลังวงกลมเหมือนนาฬิกา มีโมดูลกล้องหลังวงกลมเหมือนนาฬิกาหรูสะท้อนถึงงานฝีมือที่พิถีพิถันความพรีเมียมให้กับตัวเครื่องอย่างมากเลยครับ ส่วนสเปคของ realme สิบสาม Pro Plus ก็ยังมาพร้อมกับกล้องหลังเซ็นเซอร์ LYTIA ตัวใหม่ ทั้งในกล้องหลักและกล้อง periscope สาม เท่า อย่างที่เคยทดสอบไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ โดย realme สิบสาม Pro Series ยืนยันทางการแล้วว่าจะเปิดตัวภายในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ